วันนี้เราพาทุกคนมางานเทศกาลแข่งม้าประจำฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็พอดีม้าของเรายังไม่โตเราก็เลยมาได้แค่ซื้อบัตรเข้าชมงานนะคะ แล้วก็เรามาจะมาแทงม้ากันนะคะ ก็ในเทศกาลนี้นะคะ สามารถแทงทั้งหมดได้ทั้งสามรอบนะคะ เราดูรอบแรกก่อน เออเราจะแทงตัวสีแดงนะคะ เราชอบสีแดง เราจะแทงประมาณสัก สองดีไหม สองหรือสามดี มันก็แพงอยู่นะ เอาสามแล้วกัน เผื่อฟุกได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะลงแทงตัวอื่นไปด้วยอย่างละหนึ่งนะคะ เราต้องเผื่อไว้นะคะ เราต้องแบบต้องได้สักทางหนึ่งอะไรเงี้ย ไป เราไปดูกันนะคะ มาค่ะรอบแรก เดี๋ยวก็จะมีรายชื่อม้าแต่ละตัวนะคะ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ เอาค่ะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ไป หนึ่ง ไป ไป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  ลูกแม่ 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 ดีแดง อีแดง อีแดง แดง <laughs> ทำไม อีแดงล้างท้ายมากลูกเลย ไปสู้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 กดกดกดไปไปไป น้องแบบน้อง โอ้โห น้องไม่ไหวนะคะ รอบแรก ไปแล้วค่ะ รอบแรก โอ้โห แค่รอบแรกมาก็คือ <laughs> ทายไม่ถูกนะคะ ซื้อหวยก็ไม่เคยถูกเลย มาแทงม้าในเกมก็ยังไม่ถูกอีก แต่ว่าเราก็ได้เหรียญนะ เห็นไหม เพราะว่าเราแทงเผื่อ เรามองเผื่ออนาคตไว้นะคะ โอเค เรามาดูรอบสองนะคะ เมื่อกี้แดงเข้าเราจะขอแทงเหลืองแล้วกัน เอาสักสองอะพอ จากนั้นก็อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งไป เราเผื่ออนาคตไว้เหมือนเดิม ไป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  มาลุ้นกันค่ะทุกคนมาช่วยกันลุ้นนะคะ อีเหลืองของเรา ไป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  โอ้ยนี่นี่น้องก็มาแรงเลย รอบนี้อีแดงมาแรงว่ะ ไปไปน้องเหลืองน้องเหลือง น้องเหลืองน้องหัวเหลืองของเรา น้องหัวเหลืองเราต้องสู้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 น้องสู้สู้ชีวิตเอ้ยชนะไหมเนี่ยฉิวเฉียด โอ้โห โอ้โห ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้เราแทงแดงนั้นไม่เข้ามาแทงเหลืองแดงนั้นเข้า โอ้โห แต่เราก็ยังได้เหรียญนะ เพราะว่าเราเผื่อไว้ โอเค มาดูรอบสุดท้ายนะคะ รอบสาม เมื่อกี้แดงเข้าเราก็กลับไปแทงเหลืองต่อ ไป อันสุดท้ายแพงไม่เอา เราเหลือตังค์แค่นี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูด้วยว่าตังค์เราเหลือเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาไปใช้ซื้อผักซื้ออะไรไม่ได้นะคะ ไปไปเรามาลุ้นนะคะ ไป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  รอบนี้ทุกคนสู้สุดชีวิตนะคะ โอ้โห เท่ากันเลยค่ะ มาดูเหลืองแดงเหลืองแดงเนี่ย เราแทงเหลืองไว้ เราแทงเหลืองไว้ ไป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  ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เหลือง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  โอ้โห น่าจะได้นะ ดูท่าแล้ว ก็เทศกาลแข่งม้านะคะ เราก็สามารถ มันจะมีอีกฤดูหนึ่งก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนั้นม้าเราโตแล้วน่าจะมาแข่งได้นะคะ ส่วนเหรียญที่เราได้นะคะ เราสามารถไปแลกซื้อ เออของในงานได้นะคะ ที่เรามุ่งหวังไว้ก็คือเป็นลูกแก้วแห่งความจริงกับผลไม้แห่งพลังนะคะ ซึ่งมันใช้ใช้เยอะมากก็เดี๋ยวเรามารอดูเราจะได้กันไหมในงานแข่งม้านะคะ เราเจองานแข่งม้ารอบหน้ากันค่ะ บ๊ายบาย